แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ
ไม่เป็นไร warm ก่อน warm ได้ warm ได้
มา เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อ่า
วันนี้นะครับผมเรามาพบกับดีเจไหลนะฮะ ครับผมช่วงนี้เหงาเหงาใจไม่เท่าไหร่เหงาไปเหงามาซะงั้น อะไรวะ <laughs> นะเตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัวทุกคนด้วยนะครับ อ้าวมาอ้าว อืมสามสองหนึ่งไป เฮ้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 เอาละครับผมจังหวะนี้ครับผมเต้นนะครับผมเต้นครับผมกับคนโสดขอเสียงหน่อย
ปิ้ว
อืมเอาเลยครับผม เนี่ยวันนี้นะครับไม่เมาไม่กลับครับไม่เมาไม่กลับ อ่า ขอขอคำคมหน่อยครับ นะครับผมยังไงต่อครับมาโยกต่อไปครับโยกต่อไปครับผม รอเธอมีใจก็เหมือนรอรถไฟที่ป้ายรถเมล์ อ้าว หยุดหยุดพักก่อนครับผม หายใจกันครับหายใจก่อนหายใจก่อนได้ขาดใจกันพอดี พร้อมนะครับผมพร้อมนะครับ เตรียมตัวครับผมเตรียมตัว เตรียมตัวครับผมเตรียมตัวครับทุกคนครับค่อยๆกึบนะครับค่อยๆกึบครับไม่เมาไม่กลับครับไม่เมาไม่กลับ เตรียมตัวครับผม สามสองหนึ่งเออเยอะเฮ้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  เออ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  จังหวะนี้ครับผมก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรครับผม ค่อยๆโยกครับผมค่อยๆโยกครับ โยกไปครับผมโยกไปครับผมโยกไปครับจังหวะนี้ครับผม เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวครับผม เนี่ย ครับผม ที่มองกล้องแล้วหน้านิ่งอ่ะจะเก็บรอยยิ้มไว้ให้มองหน้าเธอนะฮะ
เอ้ย เฉียบว่า
เอาละครับผม
เออโฟนี่สาม
<laughs> ค่อยๆโยกครับผมค่อยๆโยกครับ
โฟนี่ขยี้ใจ
ไม่เมาไม่กลับไม่เมาไม่กลับ เอ๊ะคุ้นๆนะชื่อนี้ เอ๊ะ เอาละครับผม คำคมต่อไปนี้นะครับผมอยากร้ายเหมือนโควิดจะได้มีคนติดหลายหลายๆคนนะ
เออแจ๋วว่า
มันกันอยู่สามคนเว้ย
อืมเอาละครับผมค่อยๆโยกครับค่อยๆโยก อ่าครับผม ถ่ายรูปคนเดียวมันไม่คูลนะฮะมาถ่ายรูปคู่กันไหม
นี่
สนุกครับผมสนุกครับคืนนี้เอาให้มันครับผมเอาคืนนี้เอาให้มันครับ อ่าจังหวะนี้ก็ค่อยๆหายใจนะครับผม ค่อยๆโยกครับผมค่อยๆโยกครับ